จะดีกว่าไหมถ้าคุณตรวจโรคไตได้ด้วยตัวเอง ใช้เวลาแค่ สอง นาทีด้วยมือถือของคุณ ในปัจจุบันนะครับ โรคไตยังคงเป็นปัญหาทางสุขภาพที่สำคัญอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ โดยในปัจจุบันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เคยรายงานไว้ว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคไตเนี่ยเป็นจำนวนมากทั่วทั้งประเทศนะครับ ในขั้นตอนการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตหรือเปล่า ผู้ป่วยจะต้องเดินทางเข้ามารับการตรวจวินิจฉัยที่ห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาล โดยจะต้องเก็บตัวอย่างปัสสาวะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบ วิธีในการทดสอบ ตัวโปรตีนในปัสสาวะ ซึ่งเป็นตัวที่จะระบุว่าเป็นโรคไตหรือไม่นั้น ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยากนะครับทำให้หน่วยวิจัยเคมีวิเคราะห์เชิงประยุกต์ ภาควิชาเคมี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้สนใจที่จะพัฒนา Albumin Smart Test ขึ้น Albumin Smart Test คือชุดตรวจคัดกรองโรคไตเบื้องต้น ซึ่งผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ชุดทดสอบดังกล่าวประกอบด้วย สอง ส่วนครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของน้ำยาเคมี ส่วนที่สองก็จะเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ส่วนของน้ำยาเคมีนั้นนะครับ เราได้พัฒนาสูตรของน้ำยาเคมี ที่มีความจำเพาะเจาะจงกับตัวโปรตีนที่ชื่อว่าอัลบูมินในปัสสาวะ ซึ่งถ้าน้ำยาเคมีทำปฏิกิริยากับอัลบูมินแล้วก็จะทำให้เกิดสีขึ้น สีที่เกิดขึ้นถ้าเข้มมากก็จะระบุว่าเป็นโรคไตในระยะที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใช้ตาเปล่าในการประเมินความเข้มของสีได้แหละครับ แต่เพื่อความแม่นยำในการตรวจวินิจฉัยให้มากขึ้น เราเลยแนะนำให้ใช้คู่กับ Albumin Smart Test ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งก็รองรับได้กับทุกรุ่นแล้วก็ทุกยี่ห้อนะครับ แอปพลิเคชันดังกล่าวจะใช้ถ่ายรูปสีที่เกิดขึ้น แล้วเปลี่ยนจากความเข้มสีให้เป็นระดับความเข้มข้น รวมการทดสอบแล้วภายใน สอง นาที ซึ่งก็จะเห็นว่าผู้ป่วยสามารถทำการทดสอบได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมานั้นใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ดังนั้น Albumin Smart Test เนี่ยนะครับจึงเป็นความภูมิใจของเรา เป็นความภูมิใจของหน่วยวิจัยเคมีวิเคราะห์เชิงประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้รับ ความสำเร็จมากมายขนาดนี้ ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาควิชาเคมี และคณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ทำให้งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี